ออกแบบเสื้อผ้าสามมิติ สามารถเห็นได้ทันที ไม่ต้องรอตัดเย็บจริง สามารถใส่ลายผ้าที่เราออกแบบไว้ให้เห็นออกมาได้เสมือนจริง หุ่นสามารถปรับไซส์เท่าขนาดจริงได้ทุกสัดส่วน แก้ไขจนกว่าจะพอใจ ส่งภาพและไฟล์ให้ลูกค้าดูได้ทันที ผ่านเฟซผ่านไลน์ ไอ จี YouTube อีเมล ที่ไหนในโลกนี้ก็ได้ รวดเร็วทันสมัย เหมาะกับยุคสมัยนี้ที่ทุกคน work from home อยู่กับบ้าน สามารถทำงานที่บ้านก็ได้ เหมือนไปทำงานที่บริษัทหรือโรงงาน สามารถประกอบอาชีพได้เพียงคนเดียว หรือรับจ้างทำแพทเทิร์นเสื้อผ้าอยู่กับบ้าน และส่งไฟล์ไปให้ลูกค้า ผ่าน ไลน์ แมน เคอรี่ แฟลช ไปได้ทั่วประเทศ เหมาะกับทุกท่าน ทุกคนหรือคนที่ตกงาน หรือคิดจะเริ่มประกอบอาชีพเกี่ยวกับทำเสื้อผ้ามือใหม่ หรือแม้กระทั่งมือเก่าที่ประกอบอาชีพนี้อยู่แล้วต้องการปรับเปลี่ยนจากทำแพทเทิร์นมือมาทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์